สวัสดีค่ะ ดร.อีฟนะคะ สาขาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักกับแหล่งท่องเที่ยว แห่งหนึ่งนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ ซึ่ง นอกจากจะมีเรารับประทานอาหารแล้วนะคะ มันมี อาหารอร่อยมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวการเกษตรแห่งหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นแหล่งบ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ นะคะ ของมีนบุรีของคลองสามวานะคะ ซึ่งข้างในมีอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปด้านในกันดีกว่านะคะ ไปพบกับเจ้าของค่ะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้เป็นสะพานนะคะ สะพานตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นการสะพานเชื่อมความฝันกับความจริงนะคะ ก็คือว่าเหมือนกับว่าทุกคนมีสิทธิ์คิดแล้วก็ต้องทำ ทำเสร็จแล้วก็จะเกิดความสำเร็จฟังแล้วเป็นความสำเร็จนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นสะพานอันนี้นะคะ ก็จะเป็นโยกได้เพราะลอยน้ำนะคะ ไม่มีเสา นะคะ ไม่มีเสาลอยน้ำได้ นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ คุณโบ
ครับผมสวัสดีครับโอ้โหเอาสกัด
คุณโบ้สวัสดีครับชื่อจริงว่า
ผมชื่อวีระครับเรียกว่าพี่โบดีกว่า
โบ
พี่โบครับ
<laughs> แต่คนอื่นเรียกพี่บ้า
ได้เอาอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> มีเมื่อกี้บรรยายไปถึงไหนแล้วครับเนี่ย
อ๋อยังไม่บรรยายแค่ค่ะ
ยังไม่ได้อะไรใช่ไหม
เดี๋ยวให้พี่โบช่วยนำเข้าไปดูข้างในเห็นบอกมีอะไรน่าสนใจเยอะ
เดี๋ยวตรงนี้ก่อน
ครับผม
อะไรคือความฝัน
คืออย่างนี้ผมอยากให้มอง RES-Q FARM ว่า RES-Q FARM เนี่ยมันเป็นตัวแทนสะพานเนี่ยมันเป็นตัวแทนของการลงมือทำ
อืม
หมายความว่าอะไรผมอยากให้ประตูหน้าเนี่ยมันเป็นตัวแทนของจินตนาการหรือความฝันก่อนจะเข้ามาฟาร์มเราเนี่ยอยากให้ฝันมาก่อนเลย
อืม
แล้วอยากให้ตรงประตูนี้มันเป็นตัวแทนของความสำเร็จ
อืม
พี่ลองคิดดูนะครับว่าสิ่งที่จะเชื่อมความฝันกับความสำเร็จเข้าด้วยกันเนี่ยต้องเชื่อมด้วยคำว่าอะไรครับที่ไม่ใช่สะพานนะครับ มันต้องเชื่อมด้วยคำว่าลงมือทำ
อืม
ถูกไหมวันนี้
คิดแล้วไม่ทำก็อยู่กับที่
ถูกต้องครับเห็นไหมว่า3
อ่า
ตามชุดนะโอเคค่ะ
ปี 3 ปีผมเอา ต้นสน3 บาทครับนี่ดู3 บาทจริงแค่นี้ ผมไปซื้อมาจากคลอง15ต้นละ3 บาทกิ่งแค่นี้ครับ
<laughs> ต้นเท่านี้มา
ต้นเท่านี้3 ปีพี่ลงแผนกล้องไปข้างหลังนี้เป็นไง
ตอนนี้มันขึ้นสูงมากแล้วก็เป็นรั้วอย่างดีเลย
อย่างดีครับมันเกิดจากการลงมือทำครับหลายคนดู
แต่คิดก่อนใช่ไหมคิดแล้ว
คือการวางแผนไม่ใช่ครับมาเราอยากให้ทุกคนที่เข้ามาที่นี่นะครับ
อืม
ไปฝันมาเลยไปจินตนาการมาเลยอยากปลูกต้นไม้อยากจะทำนู่นทำนี่นะครับ
อืม
แล้วมาให้มาดูโมเดลเรา แล้วมาข้ามสะพานนี้ สะพานนี้เป็นตัวแทนของการลงมือทำ คุณจะฝันเท่าไหร่ก็ช่างถ้าคุณไม่ทำมันจะไม่สำเร็จหรอก ผมฝันแล้วผมทำมันถึงสำเร็จออกมาเป็นอย่างนี้
ใช้เวลากี่ปี
ตรงนี้3 ปีครึ่งแล้วครับ3 ปีครึ่งนะครับก็
น้ำตากี่หยด
น้ำตาไม่มีครับมีน้ำลาย <laughs> พูดทุกวันนะครับหัวใจของที่นี่คือเรื่องของอะไรครับคือเรื่องของฟาร์มเราเป็นฟาร์มค่าไฟ0
<laughs>
บาท
ค่าไฟ0 บาท
ผมสามารถอยู่ที่นี่ได้โดยที่ไม่เสียค่าไฟเลยสักบาทนึงครับผมไม่ได้ขโมยไฟหลวงนะครับ ผมทำยังไงครับผมใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมด ที่นี่นะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็นจุดๆนะครับพี่ลองดูพัดลมตัวนี้
อืม
มีแผงอยู่ของมันอยู่ตรงนั้น เห็นไหมครับ มีแผงอยู่ใกล้ๆ
ที่เป็นเงาดำๆนี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ้า
เขาจะมีทุกที่ทุกตัวเขาจะมีแผงโซลาร์เซลล์ของเขาเองหมดเลย
ว ของมัน
ของใครของมันเลยแยก
เออ
station หมดเลยงั้นแสดงว่าที่นี่มีพัดลม6 ตัวก็จะมี6 แผง
แผงนึงไม่ถูกๆนะ
แผงหนึ่ง300-400-500 บาทครับแผงเล็กๆแค่นี้ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ดังนั้นผมติดมาเป็นปีแล้วแผงนะครับอายุ
ก็คือไม่เสียค่าไฟเลย
ไม่เสียค่าอะไรแผงมันอายุ20 ปีอ่ะ
อ๋อ
งั้นซื้อมาสัก500 บาทเนี่ยอยู่ได้20 ปีพี่ลองคิดดูแล้วกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจริงๆแล้วถ้าคนทั่วไปมาปุ๊บจะแวะเขากินข้าวก่อนแต่วันนี้เรายังไม่กิน
ครับผม ครับ
เราจะไปดูสิ่งที่ความฝัน
อ๋อ ไปดูบรรยายกันเราก่อน
ให้เด็กๆนี่ก็ให้เด็กๆเลยใช่ไหมให้
ครับผมก็ที่นี่จะเป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกร ศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
เกษตรกรรุ่นใหม่ อืม
เราเป็นทั้งสพกเครือข่ายคือศูนย์เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของเกษตรกรเราก็มีหัวโขนอยู่หลายหัวอยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าเราเป้าหมายมันคือการให้เด็กรุ่นใหม่คนเมืองหรือว่าคนที่เป็นคนป่วย
อืม
คนที่เป็นคนที่เป็นคนพิการทุกประเภทที่สามารถทำเกษตรได้แนวคิดทั้งหมดเพื่อพวกเขาเลยครับ
เป็นไม้กิน
เป็นพืชผักสวนครัวอะไรเนี่ยแหละครับแต่ว่าผมจะทำลายกำแพงของเกษตรกรรมในเรื่องของความยาก
อ๋อ อ่า
ผมอยากให้เกษตรมันเป็นวิถีมันง่ายขึ้น ผมจะเป็นตัวแทนของคนขี้เกียจและคนโง่นะครับ
หมายความว่าง่ายๆไม่อย่าไปคิดเยอะ
ครับ ไปทางขวาครับพี่ หมายความว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราทำเกษตรเนี่ย
อ่า
แล้วมันแดดร้อนๆเราอยากไปไหม
ไม่ไปอ่ะอืม
ไม่ไป
มีร่มรื่นเนาะ
ดังนั้น เราต้องอาศัยความขยันอีกกูก็ไม่ขยันอีกดังนั้น
อืม
ไม่ทำดังนั้นอะไรก็ได้นะครับที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ต้องฉลาดมากไม่ต้องขยันมากพี่โบจะเลือกมาทำอย่างตรงนี้นะครับแปลงผักแปลงเนี้ยพี่โบเลือกที่จะ
อ่า
ใช้วิธีการเอาสแลนมาขึงเพื่อพรางแสงทำให้แดดมันไม่ร้อน
อืม
ลองแพนกล้องไปอันดับแรกสวยนะ อันดับแรกสวยก่อน
อืม
อ่าอ่า
อันดับที่สองไม่ร้อนแต่วันนี้มาแล้วพี่มาถ่ายนี่โชคดีวันนี้ไม่มีแดดจริงๆ
มีแดด
ครับผมแต่ปกติแล้วแดดจะแรงมากโอ้โห นี่
เอ๊ะมันจะมองเห็นนั่นเพราะมันไม่มีแดดมันก็ไม่มีโซลาร์เซลล์ก็ทำงาน
โซลาร์เซลล์ก็ถ้าแดดน้อยเขาก็หมุนช้า
อืม
ถ้าแดดแรงก็หมุนแรงตามตัวเขาเลย
อ๋อ
เราก็แบบใช้ตรงๆโดยที่ไม่คิดเยอะเลยก็คือ พอแดดไม่ร้อนอากาศไม่ร้อนพัดลมก็หมุนช้า
อืม
แดดไม่ร้อนปั๊มน้ำก็หมุนช้านี่ใช่ไหม
คือเราก็อยู่ธรรมชาติให้มากที่สุดใช่ไหม
ใช่ ใช้ธรรมะใช้ธรรมชาติให้เป็นประโยชน์
อืม
ธรรมะ
ธรรมะสำคัญคือถ้าเราเข้าใจธรรมะก็คือธรรมชาตินั่นแหละถ้าเราเข้าใจเขาเราก็จะเลือกใช้เขาให้ถูกนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะครับต่ำกว่าถนน1.50 เมตรนะข้อที่ 2ดังนั้นเมื่อกี้เนี่ยเราเดินลงมา
ต่ำกว่าถนน ฝนตกน้ำท่วมแน่นอน
ปกติครับนั่นคือน้ำท่วมแต่ที่นี่ไม่ปกติ
<laughs> อ่ะ
เพราะ
เพราะที่นี่ไม่ท่วมไง
อ่ะ
3 ปีที่ผ่านมาที่นี่ไม่ท่วมครับจะมีกรณีที่เราปล่อยท่วมแบบจงใจเพราะเราอยากฆ่ามดถ้าเมื่อ 2-3 วันเราเพิ่งโพสต์ใน
เพราะอะไร อืม
Facebook เข้าไปเราปล่อยน้ำท่วมเต็มรางนี่หมดเลย
อืม
ให้มดมันตาย
ที่บังคับน้ำได้ด้วย
ใจร้ายอ่ะ
เอ้าทำไงได้มดมันเป็นศัตรูของเราเนี่ย
ที่บังคับได้ด้วยน้
<laughs>
ก็อย่างนี้ก็ในนี้มันเป็นที่ต่ำอยู่แล้ว
แต่ว่าเรามีที่ระบายน้ำมีวิธีระบายน้ำ
เปล่าครับเรามีกลวิธีระบายน้ำจริงๆ
อ่า
ำทำไมไม่ไปช่วยประเทศด้วยตอนนั้นอะ
ใน โอ้โห
น้ำท่วมปี54อ่ะ
โอ้โหที่นี่ก็โดนไปหนักเหมือนกันที่นี่มิดหัวเลย
<laughs>
แต่ต้องบอกว่าเราสร้างคันขึ้นมารอบฟาร์มเรา
อืม
อืม
คอนเซปต์ของเราคือวิทย์น้ำ9 ไร่วิทย์ได้แต่วิทย์หมื่นไร่ไม่ได้
อืม
ง่ายๆ
อืม
ของเราเราวิทย์ไหวเว้ยแต่กูวิทย์ทั้งประเทศไม่ไหวด้วยออกใช่ไหมเราก็สร้างคันรอบเลยแต่ปี54มันสูงกว่าคันนึกออกว่าแต่ผมยังไม่ได้สร้างฟาร์มอ่ะ
อืม อืม
อืม
เราก็คิดว่าเราสร้างเอาดินเห็นไหมร่องน้ำนี้เกิดจากอะไรเกิดจากเอาดินขึ้นมากันตรงนี้
อ๋อขุดจากตรงนี้เอาดินตรงนี้
ไปไว้ตรงนี้ ใช่ครับ
มาเป็นเหมือนกับเหมือนเขื่อนกั้น
ใช่ครับเพราะตรงนี้เป็นที่เช่านะผมบอกเลยว่าใครที่บอกว่าตัวเองไม่มีที่ทำมาหากินนี่
อ่า
ไม่ใช่เนี่ย
ถามเถอะตรงนี้ใช่ที่กูไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ที่เช่าไงแล้วมึงมีที่ไหมมึงไม่มีที่เหมือนกูเป๊ะเลย
อืม
สรุป
เช่าเขา
แต่คุณมีความฝัน
ใช่ครับใช่ครับดังนั้นคือปัญหาคือคุณไม่ฝันแล้วคุณก็ไม่ทำ
และทำอ่า ไม่ฝันอาจจะไม่ทำไง
ใช่ครับบางคน
แต่เราฝันแล้วทำ
ฝันแล้วทำเนี่ย
มโน
อืม
นั้นหมายความว่าผมก็ขุดดินขึ้นมากั้นรอบเลย9ไร่
ขุดคนเดียวเลยเหรอ
จะบ้าแล้วแมคโครขุดนี่ แมคโครใช้เวลา3 วัน 3 วันใช้เงินไปประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับหมด9ไร่นี้นะครับคือวางแผนดีๆมันจะเร็ว
โอ้ อืมอืม
มานั่งเสียเวลากระจุกกระจิกกระจุกเดี๋ยวจ้างแมคโครเดี๋ยวเอาแทรกเตอร์เดี๋ยวแมคโคร
หรือว่า มัวแต่งกไม่อยากจ้างขุดเองดีกว่าได้3 ปีก็ไม่หมดใช่ไหมอ่า
ใช่ครับหลายคนทำอย่างนี้
หมดสัญญาเช่าพอดี
หลายคนมีที่ดินแปลงหนึ่งเอาคนขุด
อืม
ผมไปทำแปลงเกษตรที่ไหนก็ช่างผมบอกเลยพี่เอาแมคโครมาลงวันเดียวที่แม่งเรียบปิดสวยงามเลยพี่ลองคิดดูพี่ใช้คนต่อให้เกณฑ์ชาวบ้านมาทำนะใช้เงินเท่าไหร่
อืม อืมใช่ใช่
ใช้เงินเท่าไหร่ชาวบ้านเขาจะช่วยกับเราไหมมันเหนื่อยจะตาย
อืม
แมคโครลงวันเดียวแม่ง
จ้างคนเดียวด้วย
นี่เลย ใช่ครับสร้างคนเดียว
อ่า
นี่ไปเอาที่ไหนมา
ฟางนี่ก็มาจากแถวแถวนั่นแหละหนองจอกก็เครือข่ายของเราเครือ
แล้วมาขายไหม
อร่อยไหม
ข่ายของเรา ฟางผมไม่ได้กินฟาง จะมาหลอกถามผมนี่ตายแล้ว
นึกว่ากินทุกวัน
ผมกินหญ้า ที่โง่ขนาดนี้ว่ากินหญ้าเนี่ยไม่ได้กินฟาง ฉันบอกแล้ว ใครที่มา ฟาร์มผมจะรู้ว่าที่นี่นะครับ มี3ข้อถ้าคุณอยากสร้างฟาร์มนี้ให้ออกมาได้แบบนี้1คือมีตังค์
ต้อง
ไม่ใช่รวยนะครับแต่ต้องมีตังค์เพราะทุกอย่างใช้เงินไหม
ตามงบแล้วกัน
ตามงบก็คือใช้ตังค์
อืม
2คือบ้า และ 3คือโง่มันต้อง
อันนี้คุณสมบัติพี่เลยเนาะ
ฮะ
โง่ด้วย เอ้าถ้าไม่โง่จะทำออกมาอย่างนี้เหรอนี่บนแนวคิดโง่เง่าเลย
ทำไมอ่ะ
อืม
พี่ลองดูเอาหน้าต่างเก่าประตูเก่ามาต่อ เห็นไหมนี่คือคนฉลาดทำไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาจะต้องเอามาวงกบทำนู่นทำนี่
ต้องเหมือนกันทุกอย่างต้องเหมือนกันอันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องอันนี้โง่คือมึง
ถ้าเรียกว่าประตูแปะไปเถอะใช่ไหม
บอก แบบใช่ครับมึงบอกลูกน้องเลยว่าที่นี่ไฟฟรีนะผลิตไฟขึ้นมาแล้วใช้โซนนี้
จะลายไหนก็ช่างมัน
ที่เปิดฟรี
เราเลือกจะผลิตเท่าที่ใช้
อืม
และใช้เท่าที่ผลิต
อืม
หมายความว่าวันนี้ถ้าเรารู้ว่า station นี้มันทำอะไรเราก็คำนวณแผงคำนวณอะไรเลยตรงนี้ใช้แผง2แผงเก็บมาที่แบตเตอรี่2 ลูก
อืม เพื่อ
เพื่อ support โซนนี้ งั้นหมายถึงว่าไฟนี้ก็จะไปปลูกเห็ดพ่นหมอก
อ๋อ
เปิด ช่วยแสงบ้างในกรณีที่แสงไม่พอ
อืม
ถ้าเรารู้ว่าเราจะผลิตแค่ไหนเราจะใช้แค่ไหนเราก็ผลิตแค่นั้นวันนี้หลายคนก็ซื้อโทรศัพท์แพงเลย ฟังก์ชันเพียบเลยแต่โทรเข้าโทรออกดีไหม
ใช้2 บาทอ่ะ
ใช้ตรง
<laughs> ซื้อ 15,000ใช้2 บาท
ใช่ครับดังนั้นหมายความว่าวันนี้สิ่งที่เราทำคือเราจะบอกคนว่าถ้าคุณจะใช้แค่นี้คุณก็ผลิตแค่นี้พอ
เดี๋ยวไอ้ที่ว่าใช้ไฟ0
อืม
บาทนี่ไปโกงมิเตอร์ป่ะ
ไม่ใช่แหมเอาซะเสียเลยไม่ใช่ผมไม่ได้โกงแต่ผม
เออใช้ศูนย์บาทอ่ะเออ
ไม่ได้ใช้ไฟหลวง
เกี่ยวสายไฟมาไม่ผ่านมิเตอร์
ไม่ได้
นึกว่าไปเกี่ยว
โอ้ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
คืออย่างนี้ที่นี่บอกแล้วไงเราเอาใช้แผงโซลาร์เซลล์แล้วเราเลือก station การผลิต ทุกตำแหน่งของโรงเรือนจะมี station การผลิตไฟเป็นของตัวเองอ่ะอย่าไปดูตัวอย่าง อันนี้เราเปิดโชว์ ต้องบอกว่าที่วันนี้นะครับเราสั่ง สามารถสั่งไร้สายเขาเรียกว่าอะไรนะ IoT ก็คือสั่งโดยที่ไม่ต้อง มากดปุ่มอะไรใช้โทรศัพท์สั่งการ
อ่า
นะครับเดี๋ยวนี้ระบบพวกนี้ถูกมาก smart farm เดี๋ยวนี้เนี่ยราคาหลักพันนะ
อืม
เมื่อก่อนนี้หลักหมื่นนะครับแล้วก็เห็นไหมเราจะปรับ เนินตรงนี้เกิดจากวัชพืชที่เราเอามารวมกันตอนที่
เราไม่รู้จะทิ้งที่ไหน
พัดลมพี่ทำจากอะไรพัดลม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ พัดลมตัวนั้นทำจาก อะไรนะมอเตอร์เครื่องซักผ้าเดี๋ยวไปดูด้านนู้นพอดีมันไม่หมุน
มอเตอร์เครื่องซักผ้า
ก็เลยไม่ได้อยากโชว์ มันไม่หมุน ก็เห็นไหมว่าที่นี่เนี่ยอย่างถ้าเกิดแผนกล้องไปตรงนี้ครับ concept ของเราคือขยะของอีกคนหนึ่งจะเป็นสมบัติของอีกคนหนึ่ง
อืมอืม
ขยะไหม
ขยะขยะ
หน้าต่างเก่าประตูเก่าเขาทิ้งแล้วไหมแล้วเหมือนกันไหมเนี่ยมากันคนละบ้านกันเลยเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่านี่กลางคืนจะมีออกมาด้วยเอาหน้าต่างกูคืนมา
<laughs>
มาติดหน้าต่างมาด้วยกลางคืนที่พี่โบตรวจฟาร์มตอนตีหนึ่งนี่บางทีมาเจอเหมือนกัน เจอแต่เฮียฮะเจอแต่เฮีย
เดินกันพลาดเลย
เจอแต่พรานเลยพี่ต้องดูนะครับ
อ๋อ
นี่คือตอนนี้นะครับถ้าดูแล้วท้องฟ้าวันนี้มืดมากไม่มีแสงเลยถามว่าทำไมมันถึงหมุน
ก็จะมี
ต้องบอกว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมอเตอร์แม่งกินไฟน้อยมาก
อืม
ในขณะที่แผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟให้ได้เยอะมาก
อืม
ในขณะที่ราคาถูกลง ผมมองว่าแผง 3,000 กว่าบาทนะครับ
เออแผงอันนี้ดีนะ
มันไม่ใช่แผงนี่มันพาเลท
<laughs>
โอ้โห เดี๋ยวจับโยนมาให้ลูกคอกกินเลยเนี่ย
โอ้เลี้ยงปลาด้วยเหรอ
ไม่ได้เลี้ยงครับมันมาเอง
เอาเลย
อีคอกนี่เกลียดมันมากเลยมันเป็นปลานักล่าแต่ทำยังไงได้
อืม
ฮวก
ผมคอกนี่เป็นลูกคอกเป็นลูกปลาอะไร ลูกปลาช่อน
ปลาช่อน ปลาช่อนอืม
ผมให้คนมาตกมันออกไปไม่เคยได้เลยเพราะมันอิ่มไงปลาในนี้มันเยอะ มันไม่กินเหยื่อปลอมนี่ใครมาตีเหยื่อปลอมนี่ไม่กินเลย
อืม
มันกินปลาอื่นมันกินจนอิ่มหมดไงมันอยู่ดีกินดี
ฉลาด
ผมทำมา3 ปีเนี่ยผมสามารถสูบน้ำได้ไกลเป็นกิโลเมตรส่งได้ไกลเป็นกิโลเมตรและสูบน้ำได้ลึกเป็น100 เมตรโดยใช้พลังงานฟรีได้
อ
อยากให้คนืมาเรียนรู้เรานิดนึงว่า
ม
เราทำยังไง เราใช้อะไร
เดี๋ยวห้องน้ำก็อยู่ในป่าอีกเหรอ
ห้องน้ำอารมณ์ที่ในป่านิดนึงครับอารมณ์นิดนึงครับเราต้องการบิ้วเวลาเข้าห้องน้ำเราขอบิ้วหน่อยเพราะว่าอะไรพี่
โอ้โห
ผมไปเข้าในห้องน้ำในห้องสี่เหลี่ยมแล้วผมรู้สึกว่ามันแบบ
เอออึดอัดอึดอัดอืม
อึดอัด อยากให้เนี่ยเรามีการเรื่องการปลูกผัก ในร่ม มี
อืม
การปลูกแบบใช้ แสงเนี่ย
อุลตราวี
มันเป็นหลอดปลูกผักพี่ช่วง5
เลตนะ
วันแรก7 วันแรกเราก็ปิดแสงไปก่อน
อืม
พอมันโตขึ้นมาอีก7 วันหลังก็เปิดแสงเห็นไหม
อืม
ตัวนี้เป็นต้นอ่อนผักบุ้ง
อ่า
พี่รู้ไหมว่าต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยพวกไมโครกรีนต้นอ่อนทั้งหลายแหล่เนี่ยมันสามารถปลูกได้ใช้เวลาแค่15 วันเอง แล้ว
อืม
กิโลละ300ใช่นะหมายความว่าซื้อเมล็ดมา1
โอ้
กิโลเนี่ยปลูกต้นอ่อนได้3 กิโลโลละ300ซื้อเมล็ดมา100 บาทขายต้นอ่อนได้900ใช่นะ
900โอ้
เป็นต้นทุนต่ำมากแล้วพี่มองว่าอย่างเงี้ยคนป่วยคนพิการคนแก่ทำได้ถูกไหม
โอ้โห
เนี่ยนี่คือโลกของผมว่าผมพยายามทำการทดลองบนเงื่อนไขว่าทำยังไงให้คนแก่ผมจบเพราะช่างครับ
จบเกษตรนะ เอ้ยนี่มันคนละเรื่อง
เป็นช่างศิลป์ต้องคุยงานศิลปะกับผมนะไอ้ผมได้รุ่นน้องอาจารย์เฉลิมชัยเลยทีเดียววะ
คนละเรื่องกันเลยนะ อย่างนั้นเลยนะ แล้วมายุ่งกับพวกแปลงผักได้ไงอ่ะ
ก็บอกว่า
ไม่เกี่ยวเลยนะ
ไม่บอกไม่เป็นอย่างนี้พี่คือ ผมมอง
เรียนส่วนเรียนฝันส่วนฝัน
ใช่ครับใช่ครับอะไรที่มันทำให้เกิดงานเกิดอาชีพเกิดรายได้เราก็ส่วนหนึ่ง
ใช่ไหม อืม
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่อบรมสัมมนาเรา พอดีเมื่อกี้พรุ่งนี้จะมีอบรมเราเทปูนรีบเทปูนตรงนู้นนิดหนึ่ง
อืม
ห้องนั้นจะเป็นห้องที่จะเอาสินค้าเกษตรของพี่น้องเกษตรกรมาวางขาย
อ๋อด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเหมือนตลาดกลาง
ที่นี่จะเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
โดยที่ขายกันเองเราไม่เกี่ยวไม่ตัดมีการเก็บค่าตรงค่าตั๋วค่าตงไหม
ใช่ครับใช่ คืออย่างนี้ ไม่เก็บค่าโต๊ะอะไรแต่ว่าอย่างนี้มันอาจจะมี เราอาจจะมีค่าดูแลในเรื่องของเขาไม่ต้องมาไง
อ๋อแต่เราต้องสกรีนสินค้าก่อน
เราต้องมีอะไรนะ สกรีนสินค้าเราต้องมีสตาฟให้พี่ถ้าทุกคนออกมาจากฟาร์มทุกคนออกมาจากร้านกันหมด
อืม
ออกมาจากฟาร์มแล้วใครจะปลูกค่ะ
อืม
ถ้าคนต้องมานั่งเฝ้าตรงนี้ผมมองว่าจ้างคนแค่คนสองคนเฝ้าให้เราไม่ดีกว่าเหรอถูกไหมแต่ว่าเราสกรีนสินค้า
เอาแต่ค่าจ้างเราเหมือนเฉลี่ยหารกันไปแทนที่จะเป็น
อาหารใช่ครับ
หนึ่งต่อหนึ่งก็เป็น1 ต่อ 2 1 ต่อ 3ก็ว่ากันไป
อะไรเงี้ยใช่ป่ะหลายๆ
ประหยัดประหยัดไปหน่อย